รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชมรมสตรีศรีแม่สอดจัดการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา ชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดประชุมประจำเดือนพฤษภาคม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอแม่สอด มอบเงินในโครงการรับจำนำข้าวงวดที่หนึ่งแก่ชาวนา เป็นเงินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท ชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงอายุพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม ณ ที่ทำการอาคารการเคหะชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด โดยมีนายชิดขันแก้วประธานชุมชนอิสลาม พร้อมด้วยนายประเสริฐมากศรีประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม และนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุร่วมจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ ชี้แจงรายรับรายจ่ายประจำเดือนของชุมชน จากนั้นนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อพัฒนาระบบสุขภาพของผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมช่วงเช้าวันนี้ มีการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิต ช่วงท้ายของการประชุมเป็นการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน ชมรมสตรีศรีแม่สอดจัดการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา พร้อมมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้แก่ประธานชมรมค่ะ นางทิพย์ธนาพิพัฒน์ชัยประธานชมรมสตรีศรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชมรมสตรีศรีนครแม่สอด ณ ที่ทำการชมรมสตรีศรีนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีคณะกรรมการร่วมประชุมชี้แจงครั้งนี้ ซึ่งการประชุมของชมรมสตรีศรีนครแม่สอดวันนี้ เพื่อเป็นการชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในเรื่องของเงินออมหุ้นต่างๆและการจ่ายเงินปันผลให้กับกลุ่มสมาชิกที่มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเงินออมซึ่งชมรมสตรีศรีนครแม่สอดเป็นชมรมที่มีบทบาทต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมท้องถิ่นและกลุ่มสมาชิกการประชุมครั้งนี้เป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเป็นการพบปะของคณะกรรมการประจำเดือนอีกทั้งในวันนี้สมาชิกได้ร่วมมอบกระเช้าดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ประธานชมรมสตรีศรีนครแม่สอดที่ร่วมดูแลสมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดในการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีกับชมรมสตรีศรีนครแม่สอดเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจในการทำงานเพื่อสังคมต่อไปอีกด้วย
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอด มอบเงินในโครงการรับจำนำข้าวให้แก่ชาวนาในงวดแรกเป็นเงินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด รวมทั้งเจ้าหน้าที่ธกส นำเงินสดทั้งหมดกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท มอบให้กับชาวนาในพื้นที่อำเภอแม่สอดกว่า หนึ่งร้อย คน จากทั้งหมด แปดร้อย กว่าคน ซึ่งเป็นเงินงวดแรกที่ชาวนาได้รับ โดยแต่ละคนมีท่าทางสดชื่นดีใจที่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวในครั้งนี้ จากคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ซึ่งในแต่ละรายบอกว่าหลังจากได้รับเงินแล้วจะรีบนำเงินไปเตรียมการปลูกข้าวในฤดูกาลต่อไป นางเลียบยะวงศ์ราษฎรบ้านแม่กุตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดกล่าวว่าตนมีอาชีพทำนาเดินทางมารับเงินที่ธกส.รู้สึกดีใจมากที่ได้รับเงินหากฝ่ายทหารไม่ได้เข้ามาช่วยคงลำบากและไม่คาดคิดว่าจะได้รับเงินโครงการรับจำนำข้าวจากรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาตนก็ได้ติดตามข่าวสารจากโทรทัศน์อย่างต่อเนื่อง
ฝ่ายทหารผ่อนปรนให้เปิดท่าเรือแล้ว สิบ แห่งค่ะ เพื่อง่ายต่อการควบคุมและเร่งขนส่งสินค้าที่ตกค้างค่ะ
พันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้มีคำสั่งให้ปิดท่าเรือขนส่งสินค้าไปยังฝั่งพม่าให้เหลือเพียง สิบ จุดจากทั้งหมดกว่า ยี่สิบ จุดทางนี้ได้มีการหารือกับบรรดาผู้ประกอบการค้าชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอแม่สอดแล้วโดยมีเหตุผลเพื่อการควบคุมดูแลง่ายในสถานการณ์บ้านเมืองที่ยังไม่ปกติและบรรดาผู้ประกอบการก็เห็นด้วยโดยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือและคำสั่งนี้มีผลในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันเอกเทิดศักดิ์กล่าวว่าช่วงแรกปิดท่าข้ามทั้งหมดเพื่อให้สินค้าผ่านสะพานมิตรภาพไทยพม่านั้นทราบว่าผู้ประกอบการทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าได้รับความเดือดร้อนจึงได้ให้เวลานำสินค้าที่ตกค้างรีบส่งออกไปแต่ขณะนี้ได้ตกลงและจะยุบท่าเรือขนส่งสินค้าบริเวณด้านใต้และด้านเหนือสะพานมิตรภาพไทยพม่าให้เหลือเพียง สิบ แห่งทั้งนี้เพื่อความมั่นคง
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากร่วมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารในการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาบ้านเมืองค่ะ
นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากร่วมเดินทางไปให้กำลังใจพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่อำเภอแม่สอดและทหารในการปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาบ้านเมืองที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่บ้านห้วยหินฝนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งนำโดยนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเดินทางร่วมให้กำลังใจพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่และกองกำลังในสังกัดโดยมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจและนำสิ่งของเครื่องใช้เช่นอาหารแห้งและน้ำดื่มมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาบ้านเมือง
รับชมภาพบรรยากาศและผลการแข่งขันฟุตบอลรายการแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ค่ะ
ผ่านการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม หก ทีมสุดท้ายฟุตบอลรายการแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้วครบทั้ง สาม คู่ โดยผลการแข่งขันคือ ทีมครูเสมอกับทีมธนาคารออมสินด้วยคะแนน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทีมแขวงการทางตากชนะทีมพ่อค้าไป สองประตูต่อศูนย์ และทีมเทศบาลนครแม่สอดเสมอทีมครูด้วยคะแนน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ณ สนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอดโดยทีมที่ผ่านเข้ารอบการแข่งขัน สี่ ทีมสุดท้าย มีกำหนดลงแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เทศบาลนครแม่สอดพบกับชมรมพ่อค้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แขวงการทางตากพบกับชมรมครู ผู้สื่อข่าวสายกีฬาจะทำการติดตามคะแนน และนำมารายงานให้ทราบต่อไป
หอการค้าจังหวัดตาก จัดการอบรมสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ หลักสูตรพนักงานนำเที่ยวท้องถิ่น ครั้งที่สองค่ะ
หอการค้าจังหวัดตากแม่สอด นายสมศักดิ์ ควีรัตน์ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก กล่าวให้การต้อนรับ คณะผู้ร่วมรับการอบรม โครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ ลาวกัมพูชาเมียนมา งานในครั้งนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกระทรวงแรงงาน กรมเอเชียตะวันออก กระทรวงการต่างประเทศ จัดอบรมฝีมือแรงงานจังหวัดตาก โดยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตาก ร่วมกันจัดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพ ลาวกัมพูชาเมียนมาขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองตอบความต้องการภาคเอกชนที่ลงทุนในจังหวัดชายแดนของไทยและชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการรองรับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนและประเทศเพื่อนบ้าน อันจะช่วยลดปัญหาข้ามชาติต่างๆ อาทิเช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์ รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจัดการอบรมในหลักสูตรพนักงานนำเที่ยวในท้องถิ่น ได้มีชาวบ้านจากหมู่บ้านห้วยซ่าน จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา จำนวน ห้าสิบ คนเข้ารับการอบรม
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ครับทีนี้อาตมาอยากจะอธิบายอธิบายคำว่า ภาษาไทยคำว่าโยม ภาษาพม่า มีอยู่สำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิง คำแรก ดกาอันนี้คือสำหรับ ผู้ชาย แล้วแล้วมีสำหรับผู้ชาย ตบีดอตบีดอตบีดอแปลว่าข้าพเจ้า ก็เลยคำว่าโยม ภาษาพม่าสำหรับผู้ชายก็มีอยู่สองคำว่า ตะกา ตะกาตะกา แล้ว ตะบิดอตะบิดอ ตะบิดอ ตะบิดอ สำหรับผู้หญิงก็ คำว่าตะกาใส่เข้าไปคำว่ามะ คำลงท้ายด้วยมะก็ตะกามะ ตะกามะ ตะกามะ เป็นเป็นเป็นคำตัวแทน มันเป็นคำตัวตัวแทนของของของเรา ตัวเอง พูดถึงตัวเองตะกามะตะกามะตะกามะ หรือ ตะบิดอมะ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 แปลว่า ข้าเจ้า ตะบิดอมะแปลว่าข้าเจ้านะ ก็เลย คำว่าโยมภาษาพม่าสำหรับผู้ชายมีอยู่สองคำ ตะกาตะกาตะกา ตะบิดอตะบิดอตะบิดอ สำหรับผู้หญิงก็ ตะกามะตะกามะตะกามะ ตะบิดอมะตะบิดอมะตะบิดอมะ
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผมอ่ามาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนในเขตพื้นที่แม่ อ่าเทศบาลแม่สอดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับ ถ้าที่ใดขยะตกค้าง หรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทร มาที่ service ของบริษัทผมนะครับ อ่าเบอร์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับ ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสามเงามีความประสงค์รับสมัครลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุง เพื่อปฏิบัติงานในตำแหน่ง พยาบาลวิชาชีพ สอง ตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข หนึ่ง ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ด้านการนวดไทย หนึ่ง ตำแหน่ง ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่โรงพยาบาลสามเงา งานการเจ้าหน้าที่ กลุ่มงานจัดการชั้นสอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ หรือโทร ศูนย์ ห้า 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 สี่ เก้า สอง ห้า เจ็ด ถึง แปด ประกาศสำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอดเรื่อง การรับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรม ผู้ประสงค์จะสมัครสอบคัดเลือกให้ขอยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ และจะทำการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ประกาศสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตาก เรื่อง ขอเชิญประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้วยกรมทางหลวงชนบท โดยสำนักสำรวจและออกแบบจะดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการก่อสร้างถนนตามผังเมืองรวม ถนนสายงองูสาม ผังเมืองรวมเมืองแม่สอด เพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในการดำเนินโครงการนี้โดยการมีส่วนร่วมและร่วมแสดงความคิดเห็น จึงขอเชิญประชาชนผู้สนใจเข้าฟังการประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการ ซึ่งกำหนดในวันประชุมดังนี้ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตรบุรฉัตรได้จัดให้มีการคัดเลือกคนพิการดีเด่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อรับรางวัลหม่อมงามจิตรบุรฉัตร รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณภาพในงาน วันหม่อมงามจิตรบุรฉัตรสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรม ครั้งที่ สามสิบ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆส่งรายชื่อ เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกคนพิการดีเด่น และเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติ หมดเขตรับสมัครวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตรบุรฉัตรโทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ เจ็ดสามเก้าหนึ่ง ถึงสี่ ต่อ หนึ่งศูนย์สาม